ประเด็นข้อตรวจพบทางด้านการบริหารพัสดุในประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นที่ 22 กรณีรายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปี ปรากฏว่ามีพัสดุชำรุด เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบลงจ่ายพัสดุชำรุดออกจากบัญชีหรือทะเบียนนะครับ ลงจ่ายจากทะเบียนเลยนะครับ โดยที่ยังไม่ได้ดำเนินการจำหน่ายพัสดุตามที่ระเบียบกำหนดนะครับ ทีนี้ในระเบียบกระทรวงการคลังกำหนดไว้อย่างไร ในข้อ 218 เนี่ยกำหนดว่าเมื่อได้ดำเนินการตามข้อ 215 และข้อ 217 แล้ว ให้เจ้าหน้าที่ลงจ่ายพัสดุนั้นออกจากบัญชีหรือทะเบียนทันที แล้วก็แจ้งให้สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินทราบภายใน 30 วัน นับแต่วันลงจ่ายพัสดุนั้น สำหรับพัสดุซึ่งต้องจดทะเบียนตามกฎหมาย ก็ให้แจ้งแก่นายทะเบียนภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกรณีเรื่องของการรายงานพัสดุที่มีการลงจ่ายออกจากบัญชีนะครับ แต่ปรากฏว่ายังไม่ดำเนินการจำหน่ายพัสดุ เพราะฉะนั้นจะต้องจำหน่ายให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จึงจะลงจ่ายพัสดุออกจากระบบบัญชีหรือในทะเบียนได้นะครับ